พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่าน
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า พระเยซูเจ้าทรงกล่าวว่า คนที่กล่าวแก่เราว่าพระเจ้าข้าพระเจ้าข้านั้น ไม่ใช่ทุกคนจะได้เข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์นั่นแหละจะเข้าสู่สวรรค์ได้ ผู้ใดฟังถ้อยคำเหล่านี้ของเราและปฏิบัติตาม ก็เปรียบเสมือนคนมีปัญญาที่สร้างบ้านไว้บนหิน ฝนจะตกน้ำจะไหลเชี่ยว ลมจะพัดโหมเข้าใส่บ้านหลังนั้น บ้านก็ไม่พัง เพราะมีรากฐานอยู่บนหิน ผู้ใดที่ฟังถ้อยคำเหล่านี้ของเราและไม่ปฏิบัติตาม ก็เปรียบเหมือนคนโง่เขลาที่สร้างบ้านไว้บนทราย เมื่อฝนตกน้ำไหลเชี่ยว ลมพัดโหมเข้าใส่บ้านหลังนั้น มันก็พังทลายลงและเสียหายมาก พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้า
ทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่งครับ
พี่น้อง ในบ่ายวันนี้เราก็ มาเข้าวัด มาโหกันอยู่วัด คุณพ่อก็ทำมิสาทั้งวันวันนี้ อันนี้ก็รอบที่สามแล้ว ทั้งหอนทั้งเมื่อย แต่ว่าก็เพื่อ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ เพื่อครอบครัวเพื่อญาติพี่น้องก็ อดเอานะ เราก็ เอาอีกจักหน่อยก็แล้วกันนะ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีศีลแต่งงานซึ่งทั้งสองจะเป็นคนโปรดศีลแต่งงานให้แก่กันและกันนะคุณพ่อจะเป็นประธานนะ คุณพ่อไม่โปรดนะไม่โปรดศีลศักดิ์สิทธิ์นั้นแต่ว่าเขาทั้งสองจะโปรดศีลให้แก่กันและกัน ก็ฟังเทศนิดหน่อยก็แล้วกันนะ นิดหน่อยกับจักศีลนิดหน่อยก็ได้ละนะแต่ว่าเพื่อเราจะได้เข้าใจ มุมมองของพระศาสนจักรเกี่ยวกับการแต่งงาน เกี่ยวกับ ศีลสมรสนะที่พี่น้องของเราสองคนเสี่ยงตายว่าสิเขาพิธีแต่งงานวันนี้นะ จะสิเป็นจังไดนะ แต่ก็มีความกล้าหาญนะที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน ก็จะมีพ่อแม่บรรดาพี่น้องทั้งหลายก็คอยช่วยเหลือค้ำจุน การแต่งงานในความหมายของพระศาสนจักร ก็ทำในวัด ก็ถือจะถือถึงว่าเป็นการแต่งงานที่ถูกตามกฎ ตามตามกฎหมายของพระศาสนจักร ทำไมต้องมาวัด ต้องมีพระสงฆ์ เพราะว่าพระศาสนจักรถือว่าการแต่งงานของคริสตชนนั้นเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นจึงกระทำในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ต่อหน้าบรรดาคริสตชน ประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์มุโตจะให้เหลนได้ เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับชีวิตของคริสตชนสำหรับชีวิตชีวิตของพระศาสนจักร เพราะฉะนั้นพระศาสนจักรจึงเอาใจใส่ ว่าแม่นอยากได้กันเอาโลดพระศาสนจักรจะต้องให้มีการอบรมมีนั่นมีนี่นะ เพื่อเตรียม ชีวิตของการแต่งงานนั้นเวลาเขาเสียอย่างเขาก็ต้องเตรียมไม่บอก มันคือเสียกับเฮ็ดโลดได้ เราก็ต้องเตรียมจะทำไร่ทำนาทำสวนของเราเราก็ต้องเตรียมดิน ไม่ไปก็ซักจึกซักจึกเอาโลดนะไม่ได้กินนะเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นการแต่งงานเราก็ต้องเตรียม เราต้องเข้าใจเราต้องเตรียมพร้อมเราต้องอบรม เพื่อว่าเราจะได้เข้าใจจุดมุ่งหมายของการแต่งงานแม้นี่ดอกใจขึ้นมากก็ฮักกัน มีความรักต่อกัน เป็นธรรมชาติของมนุษย์ผู้ชายผู้หญิงเขาเหตุการณ์ฮักกันนะ อ่าก็บ่ห้ามเพิ่นสุคนดอกก็จะเลือกเฉพาะ ผู้ใดถือใจนะผู้ใดเออมันปิ้งกันนะมันเข้ากันนะก็จะตกลงปรงใจแต่งงานกัน และศาสนาของเราเป็นศาสนาแห่งความรัก เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความรักขึ้น นะ พระเจ้าเป็นความรักศาสนาของเราสอนอย่างนี้นะ Deus Caritas est แปลว่าพระเจ้าเป็นความรัก เพราะฉะนั้นที่ใดก็ตามที่มีความรัก แสดงว่าพระเป็นเจ้าอยู่ที่นั่น มุโตฮักกันแสดงว่าพระเป็นเจ้าอยู่กับพวกเรา เพราะว่าพระเป็นเจ้าคือความรัก ดึงดึงคนมาหากันนะให้รักกันเป็นพระพรของพระเป็นเจ้าสำหรับเรา แม้เราจะสำนึกหรือไม่สำนึกก็แล้วแต่แต่พระเป็นเจ้า อยู่ในความรักนั้น แต่ความรักนี้ก็จะค่อยพัฒนาไป ตอนแรกจะมักกันแบบผู้บ่าวผู้สาว แต่ว่าทีหลังเมื่ออยู่ด้วยกันในการแต่งงานก็จะพัฒนาขึ้น เป็นโมการระบาดเนี่ยนะต้องอยู่ด้วยกันต้องพัฒนาไปจนกระทั่งเป้าหมายของความรัก ของการแต่งงานของคริสตชนคือความรักแบบพระเยซูเจ้า พูดพระเยซูเจ้าแขนตอนนึกแบบกางเขน เป็นความรักที่ยอมตาย เพื่อคนที่ตนเองรักนั่นคือเป้าหมาย เสียได้หรือว่า อุ้ยงานใหญ่เลย เป็นอย่างคนขิ้งโลกนะสิยอมตายเพื่อคนที่เรารักได้ไหม นั่นคือเป้าหมาย คือรักแบบพระเยซูเจ้า รักพระศาสนจักรของพระองค์รักมนุษยชาติเหมือนกับบทอ่านที่หนึ่งซึ่งเราได้ยินได้ฟัง สามีจงรักภรรยา เหมือนดังที่พระคริสต์เจ้ารักพระศาสนจักรของพระองค์และยอมตายเพื่อพระศาสนจักร อันนั้นคือเป้าหมาย ของความรักของการแต่งงานแบบคริสตชนตอนแรกฮักกันแบบผู้บ่าวผู้สาวนี่แหละ แล้วค่อยพัฒนาไปนะค่อยๆรู้จักเสียสละเพื่อกันและกันย่อมตายเพื่อกัน จักเสียได้บ่ได้ เราก็ต้องช่วยกันส่งเสริมนะ เพราะว่าความรักนี้อย่างที่คุณพ่อบอกแล้วตั้งแต่ต้นว่า เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะฉะนั้นเราจึง ทำนะพิธีแต่งงานหรือว่าศีลสมรส ในวัดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ศักดิ์สิทธิ์และต่อหน้าประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้ามีคุณพ่อพี่ซิสเตอร์พี่พี่น้อง ผู้รับศีลล้างบาปเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็จะกล่าวคำสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ของการแต่งงานสัญญาต่อกันและกัน คุณพ่อให้ท่องมา สิได้บ่นสิได้บ่นอน เออได้แล้วก็ซ้อมซ้อมแล้วท่องแล้ว ทำไมต้องให้ท่อง เพราะว่าต้องใช้ตลอดชีวิต คำสัญญาในการแต่งงานมุเจ้าตาฟังเด้อ สองคนสัญญาอย่างกัน แล้วก็จะต้องรักษาคำสัญญานี้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นท่องเอาให้มันขึ้นใจแล้วก็ต้องปฏิบัติตลอดชีวิต ในวันนี้ในบทพระวรสารที่เราเพิ่งได้ยินได้ฟัง พระเยซูเจ้าให้ รากฐาน ของบรรดาคริสตชน เป็นต้นคนที่จะสร้างครอบครัวว่า จะต้องเป็นคนฉลาดคนมีปัญญา ที่สร้างบ้านไว้บนหิน ฝนจะตกน้ำจะไหลเชี่ยว พายุจะพัดโหมกระหน่ำ ถล่มบ้านหลังนั้นขนาดไหน มันก็จะไม่พัง เพราะว่ามันมีรากฐานที่มั่นคงเข้มแข็งอยู่บนหิน อย่าเป็นคนไม่มีปัญญาคนโง่ ที่สร้างบ้านไว้บนทราย ขันบ่มีหยังก็ได้อยู่ แต่เมื่อมีลม มีน้ำไหลเชี่ยว มีพายุแรงกล้าพัด เปื่อยเย่ลงทันทีทราย อัพลงพังเอแยะนะ เพราะฉะนั้นการสร้างครอบครัวของคริสตชนจะต้องสร้างนะ เหมือนกับคนที่มีปัญญาสร้างบ้านไว้บนหิน พระเจ้าก็อธิบายบอกว่าสร้างบนหินนั้นหมายความว่าอย่างไรก็คือว่าผู้ที่ฟังพระวาจาของเราและปฏิบัติตาม ก็คือเราต้องสร้างบ้านสร้างครอบครัวของเราอยู่บนพื้นฐานของพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าอยู่บนความเชื่อของศาสนาของเรา แล้วพระผู้เป็นเจ้าจะคุ้มครองจะดูแลช่วยเหลือเรา เหมือนกับบ้านที่สร้างไว้บนหินสร้างสร้างไว้บนหินจะไม่มีวันเมื่อมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตครอบครัวของเราก็จะสามารถฟันฝ่าไปได้ เราจะสร้างเราอย่าสร้างไว้บนความ บนทรายบนกิเลสตัณหาความชั่วของเราหรือความอยากของเราเท่านั้น อย่าสร้างไว้บนตัณหาบนทรายนะ เวลามีปัญหามันแตกกระโหลดนะมันพังนะ อย่าเป็นคนโง่ที่สร้างบ้านไว้บนทรายให้เราฉลาดนะสร้าง ครอบครัวของเราสร้างบ้านไว้บนหิน บนความเชื่อที่มั่นคงเข้มแข็ง บนรากฐานของพระวาจาของพระเจ้านะหรือ อธิบายยังไงบนคำสัญญา ที่ สองคนจะสัญญาต่อกันนั่นแหละนะ และพระเยซูเจ้าบอกว่าการที่เราจะสร้างชีวิตหรือว่าจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้นบ่แม่นใส่แต่ปากพระเจ้าข้าพระเจ้าข้า เราก็สิได้เข้าเราได้บ่แม่น แต่เราต้องปฏิบัติตามสิ่งที่เราสัญญา สิ่งที่เราพูดหรือตามสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงบอกทรงสอนเรา คือนำพระวาจาของพระเป็นเจ้าไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเรา หรือว่า ตามคำสัญญาที่เราให้ไว้ เมื่อเราแต่งงานกัน ให้เรานำไปประพฤติปฏิบัติมันเป็นบอกแต่ปากสัญญาแต่ปากไอ้ข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ในเวลาป่วยและเวลาสบายเพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณ ทุกวันตลอดชีวิตของฉันบอกซื่อๆบ่ปฏิบัติบ่ได้ มันก็จะเป็นเหมือนสร้างบ้านไว้บนทรายสร้างไว้แต่คำเว่า แต่เราต้องทำ เราจะต้องสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์กันมันซื่อสัตย์ดีๆทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ยามทุกข์ก็ซื่อสัตย์ยามมีความสุขก็ซื่อสัตย์ ทั้งเวลาป่วยไข้และเวลาสบายยามไข้ก็ซื่อสัตย์ ยามสบายก็ซื่อสัตย์ เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณเพื่อจะแสดงความรักไปจนฮอดเมื่อตาย และให้เกียรติกัน จนทุกวันตลอดชีวิตที่สัญญา เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือการสร้างบ้านบนหินบนรากฐานที่มั่นคงด้วยการไปปฏิบัติตาม คำสัญญาที่เราได้ให้ไว้เอาละในการดำเนินชีวิตครอบครัวในอนาคตมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ สวยหรูโรยด้วยกลีบกุหลาบนะมันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคแน่นอนนะแต่ตราบใดก็ตามที่เรารักกัน และเรายึดมั่นในคำสัญญาของเรา เราก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายไปได้ เราจะสามารถรักษาครอบครัวของเราไว้ได้ จนตลอดรอดฝั่งเอาละขอให้พระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าที่เราได้ยินได้ฟัง ความหมายของการแต่งงานในพระศาสนจักรนี้กระตุ้นเตือนจิตใจเราเสมอ ว่าเราจะต้องสร้าง ชีวิตครอบครัวของเราไว้บนพื้นฐานแห่งพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าบนพื้นฐานแห่งความดี ความดีหรือว่าพระผู้เป็นเจ้านั้นก็จะปกป้องคุ้มครองเราขอพระผู้เป็นเจ้าพระองค์อวยพรเราทั้งสองคนนะให้เราสามารถสร้างครอบครัวได้มั่นคงจนตลอดชีวิตของพวกเธอทั้งสอง